สวัสดีครับ อยู่กับผม Hunter Henderson นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในเกม Infestation Survivor Story นะครับ เกมแนวผจญภัยที่คนส่วนใหญ่เขาได้หันเป็นซอมบี้กันหมดแล้วนะครับ ส่วนผมเป็นคนที่รอด เย้ <laughs> ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ ตรงนี้เลยฮะ ด้านล่างนี่เลยนะครับ ล่างเลย แทบจะเนี่ยฮะ แมปแทบขึ้นมาไม่ได้ ปกตินี่ขึ้นไม่ได้นะฮะ ผมเนี่ย เก่งเวลาขึ้นมาบนนี้ได้นะฮะ ผมเป็น ชอบปีนเขานะฮะ hiking hiker นะฮะ น้อยคนนะที่ขึ้นมาแบบนี้ได้นะฮะ นอกจากใช้บั๊กใช้โปรนะฮะ แต่ผมเนี่ยเก่งมากเลยนะฮะ การปีนเขานะฮะ ผมเลยขึ้นมาจนได้นะฮะ ตอนนี้ผมจะพยายามขึ้นไปบนนู้นนะ ถ้าขึ้นไปได้นี่โคตรเจ๋งแบบสุดยอดนะฮะ มันก็คงจะไปไม่ได้หรอกนะฮะ ผมก็คิดเป็นงั้นแหละนะฮะ มันจะได้เหรอ ก็ลองดูนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้โอ้หิวหิวนิดหน่อยนะครับ มีอะไรกินบ้างโอ้มีดีจังเลย มีนี่ด้วย ดื่มน้ำซะหน่อย อ้าว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเค เดี๋ยวขนมติดคอไปฮะ ขึ้นไปได้ไหมเนาะ จะตกไหล่เขาก็พอนะครับ เดินตามสันเขาไป นะ ถ้าตกไปนี่ รับรองว่าขึ้นไม่ได้แน่นอนนะฮะ น้อยคนนะที่จะมาแบบนี้ได้นะฮะ ถ้าไม่เก่งจริงๆเนี่ยนะฮะ <laughs> บางคนอาจจะไปไล่ยิงกงยิงกันนะฮะ โอ้โห ผมเนี่ยไม่เอาหรอกฮะ ไม่ค่อยชอบความรุนแรงนะฮะ ผมชอบ การผจญภัยมากกว่านะครับ ผมก็เลยมาขึ้นเขาดีกว่านะฮะ ในเกมนี้ผมว่ามัน วิวมันสวยดีนะฮะ ภาพมัน โอเคเลยนะครับ หลายๆอย่าง โอ้โห ตรงนี้ เอาละครับไปต่อฮะ ติดอย่างนี้เลยครับ มาดักหน้าปากซอยอย่างนี้จะไปไงดีฮะ โอ้โห ตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ ตกปะน่ะ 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 วุบ โอ้โห เย้ ขึ้นนี่ โอเค เดี๋ยว ขอข้ามไปนี้ เหมือนจะไม่รอด ขอขึ้นนี่ โอ้ ตก ใจเย็น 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 ย่อ วู้ โอ้โห ขึ้นมาได้เลยแฮะ บอกแล้ว นะฮะ เก่งปะล่ะ เห็นอย่างนี้เนี่ย <laughs> วันนี้ใช้ได้เลยนะฮะ เห็นผมอย่างนี้เนี่ย มีใครทักมาในช่องแชทหรือเปล่าครับ ผมเนี่ย ไม่ได้แล้ว จังหวะนี้ต้องพิมพ์ตอบเขาหน่อยฮะ โอเค I'm hiker เกอร์ <laughs> ตอบไปงั้นแหละฮะ ตอบไปทำไมก็ไม่รู้นะฮะ เหนื่อย โอ้ อยากจะตะโกนออกไป Hello Hello out there นะฮะ กดไม่ได้นะฮะ กด ตัวทีเพื่อพูดไม่ได้ครับ เป็นไรก็ไม่รู้นะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ไม่แคร์ไม่แคร์ ขึ้นไปขึ้นไป เย่ โอ้ตรงนั้นอย่างชันนะไม่น่าจะขึ้นไปได้นะ ก่อนหน้านี้เนี่ย หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผมเนี่ยเพิ่งไปผจญภัยมานะฮะในชีวิตจริงเลยผมไปปีนเขามานะฮะ ขึ้นเขา ไปปีนภูสอยดาวมานะฮะยังเหนื่อย ขึ้นอย่างนี้เลยฮะขึ้นมาตามสันเขาขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง เหนื่อยน่าดูเลยนะฮะกับเพื่อนนะฮะ2คน นะไม่มีเพื่อนไปนะฮะชวนใครก็ไม่ไปนะฮะไป2คนนะฮะสนุกดีนะครับ โอ้ถอยหลังขึ้นเขา รู้เลยฮะ ขึ้นไปเหนื่อยยังไงเนี่ยอย่างนี้เลย จำได้ว่าชันประมาณนี้แหละแต่ต้องขึ้นแบบซิกแซกซิกแซกนะฮะโอ้โหสอยดาวนะถ้าใครยังไม่เคยไปก็ต้องลองนะฮะเชื่อผมนะฮะเอาเลยครับตรงนี้นี่สุดแล้ว <laughs> ขึ้นได้แค่นี้เหรอครับ ขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อยอย่า <laughs> เฮ้ยกระโดดขึ้นอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงจะถึงเหลี่ยมแล้วอีกนิดเดียวเองเออนั่นแหละสุดยอดเก่งมากนายเก่งมากนะฮะ โอ้อาจจะขึ้นไม่โอ้โหเราจะบอกว่าอาจจะขึ้นไม่ได้ติดซะงั้นนะฮะ เฮ้ยอาจจะขึ้นได้ก็ได้นะ เฮ้ยขอขึ้นหน่อยเถอะอีกนิดเดียวเอง นิดเดียวตรงนั้นนะตรงนั้นน่ะอีกนิดเดียว Close my eye like it โอเคฮะเราต้องอ้อมมาฝั่งนี้นะฮะตรงนั้นมัน ไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> อ้อมฝั่งนี้ฮะฝั่งหิมะฮะ ตรงนั้นขึ้นได้ไหมน่ะไม่น่าจะได้นะผมจะไปตรงนี้แล้วกันนะฮะ ว้าวมีหิมะด้วยฮะ ผมเล่นเกมนี้ผมเพิ่งมาเนี่ยได้สัมผัสหิมะเนี่ยแหละ โอ้ ไม่เลวเลยฮะ ขึ้นไปขึ้นไปวู้ขอขึ้นไปหินก้อนนั้นก่อนนะฮะ น่าจะขึ้นได้นะเนี่ย หิมะมันไม่ลื่นใช่ป่ะ ขึ้นไปได้ไหมน่ะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เราฝืนไปตรงนั้นได้ไหมฮะซูซีอยู่ตรงนั้นน่ะ อาจจะเป็นไปได้เราจะขึ้นตรงนั้นได้นะเนี่ยผมนี่มีลุ้นมากๆเลยนะฮะ ขอเหยียบอันนี้หน่อยได้ไหมเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะถ้าขึ้นตรงนี้เนี่ย ได้เด้อจ้า อาจจะขึ้นได้ก็เป็นได้นะเนี่ยเฮ้ย มีลุ้นมากๆมีลุ้นมากๆบอกเลยจังหวะนี้ ผมนี่หวังมากเลยนะฮะว่าจะขึ้นเขาได้สำเร็จนะฮะ ตอนที่ผมไปอันนั้นมานะฮะไปภูสอยดาวมานะฮะผมไปขึ้นเขาภูสอยดาวมาฮะ โอ้ยังเหนื่อยนะฮะตอนสุดท้ายนี่แบบ เดินได้นิดเดียวฮะ3 เมตรเนี่ยก็ พักเลยฮะ3 เมตรพักที3 เมตรพักทีเลยแบบมันทั้งชันทั้งเหนื่อยล้าเดินมาไกลแล้วตรงปลายมันชันมากฮะมันสูงชันนะฮะ มันทำให้แบบ เจ็บปวด โอ้โห ขึ้นมาถึงนี่เลยอะครับ สุดยอดเลยฮะ แล้วผมขึ้นมาถูกทางปะเนี่ย ที่สำคัญ โอ้ย ติด อีกนิดเดียว พวก อีกนิดเดียวเอง สันเขา ฮึบ เย้ ขอดูหน่อยนะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น โอ้ เอ้ย เมื่อกี้เรามาทางนี้แล้วหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่รู้อะไรแหละฮะ ขึ้นไปตรงนี้ เย้ โอ้ยังขึ้นได้อีกครับ สุดยอดเลย ทีเดียวเชียว โอ้หอบแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขอพักหน่อย หอบแล้ว ครั้งที่แล้วที่เราขึ้นมาตรงไหนฮะ ด้านล่างนั้นแน่ๆเลยฮะ คงไม่ถึงปลายนี้หรอกฮะ แต่ตอนนี้ขึ้นมาถึงนี่แล้วฮะ แทบไม่เห็นอะไรแล้วนะฮะ สุดยอด สุดยอด ก็เก่งเลย เก่งเป็นบ้าแล้วเราเนี่ย เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้ไปอ้อมอีท่าไหนนะฮะ เหมือนขึ้นเนินนั้นไม่ได้นะฮะ แล้วก็อ้อมมาด้านนี้ ขึ้นหิมะมันเจ๋งไปเลย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเองเนี่ย อีกนิดเดียวเอง ได้แล้วเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย อีกนิดเดียว <gasps> อีกนิดเดียว เย้ ขึ้นมาถึงนี่แล้ว โอ้ สุดยอด ขอพักก่อน โอ้ ตรงนั้นสูงที่สุด ตรงนั้นสูงกว่านะฮะ แต่คงไปไม่ได้แล้วแหละ ตรงนั้นน่ะ ถ้าตกไปนี่นี่ตกยาวๆ เฮ้ย มีคนขอเข้ากลุ่มนะฮะ โอเคเลย มี เนี่ย ทักกับ การเดียนนะฮะ คนจะเลือกใครนะฮะ ก็ต้องเป็นอันนี้เสียครับ ต้องเป็นนี้เสียครับ ว้า มันไม่รู้หรอกฮะ เรามาทำบ้าอะไรตรงนี้ <laughs> แกเดียน แกเดียน วู้ สุดยอดเลยฮะ เย้ ไอ้พิมพ์บอกเขาหน่อยฮะ Hey guy I'm just hiker <laughs> โอ้โห มาปีนเขาเล่นนะฮะ โอเคนะฮะ อย่ามายิงเราล่ะ โอเค ไป ขึ้นเขาต่อนะฮะ ขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วนะฮะ แต่ลองขึ้นตรงนั้นเผื่อมันได้ ถ้าขึ้นได้นี่แบบ แบบว่า เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เรากำลังจะไปที่ไหน <laughs> โอ้ ไปนู่นนะฮะ ไปไป เย้ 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 เฮ้ย มันจะขึ้นได้นะเนี่ย เอาจริงนะเนี่ย เฮ้ย ขึ้นได้อ่ะ โอ้ สุดยอด สุดยอดไปเลยฮะ <laughs> เย้ ผมเนี่ยอยากทำแบบนี้มานานแล้วนะฮะ แต่ว่า ก็ไม่เคยทำนะ มัวแต่ไปไล่ผจญภัยหานู่นหานี่นะฮะ ว้าว ซอกเขาตรงนี้นี่ไม่มีใครเคยมานะฮะ รู้สึกว่าแบบว่า ส่วนตัวสุดๆนะฮะ น่ามาสร้างรีสอร์ทเหลือเกินนะครับ <laughs> ถ้าหากผมเป็นผู้รอดชีวิต ถ้าเกมนี้เป็นชีวิตจริงนะครับ ผมก็จะมาแอบอยู่นี่แหละฮะ บนเขานี่เลยนะครับ ผมจะมา ตอนคืนมันต้องหนาวแน่เลยฮะ คิดแล้วเดี๋ยว วางแผนแป๊บนะ บนเขาเนี่ยลมพัดหนาว โอ้โห เล่นไม่ได้ คงจะไปแอบอยู่ซอกนั้นนะฮะ หาถ้ำอยู่แน่นอนนะฮะ ผมคงจะมาเอาตัวรอดในนี้นะฮะ ผมคงไม่ไปในเมืองให้เขาไล่ยิงหรอกนะฮะ ถ้าเป็นชีวิตจริงอะนะ แล้วผมจะเจอใครไหมนะ โอ้โห ในที่สุดแล้วก็ขึ้นมาโซ่ วู้ ถึงสุดยอดแล้ว โคตรเจ๋ง เจ๋งเป็นบ้าข้างนอกนั้นอะไรเอ่ย Hello out there นะฮะ ไหนขอส่องดู ตรงนี้รู้สุดแมปนะฮะ รู้สึกจะเป็นแบบว่า ปิดเลยนะฮะ ไปไม่ได้ ขาวเลยนะฮะ ฝั่งนี้เนี่ยเป็นโลกของเรา นะฮะ เมืองโคโลราโด รัฐโคโลราโดนะฮะ ขอดูหน่อย ไกลแค่ไหนตรงนั้นอะไรนะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเทือกเขาล็อกกี้ฟอร์ดใช่ปะเนี่ย ไว้นี่ ตรงนั้นมีหมู่บ้านหนึ่ง ตรงนี้เป็นทางมาสนามบิน แล้วก็สนามบินตรงนั้น ตรงนี้ล็อกกี้ฟอร์ดนะครับ แล้วก็ แถวนั้นน่าจะเป็นรีสอร์ท ฟอร์ตี้ อะไรสักอย่างอะ ฟอร์ตี้พาย อะไรหรือเปล่าฮะ แถวนั้นแน่เลย น่าจะมีกล้องส่องทางไกลนะ ผมมองไม่เห็นเลย ตรงนั้นแน่เลยฮะ ต้องเป็น ฟอร์ตี้พาย นะฮะ เดี๋ยวไล่ความสรุปความคิดรวบยอดกันใหม่ ตรงนี้ล็อกกี้ฟอร์ด หลังจากล็อกกี้ฟอร์ดเป็นไรฮะ ล็อกกี้ฟอร์ด ตรงนี้เป็นไวท์สโตน แล้วก็โบลเดอร์ซิตี้นะครับ นี่เป็นไวท์สโตนตรงนี้ โบลเดอร์ซิตี้ เฮ้ยนั่นอะไร เมือง เฮ้ย ตรงนี้แม่น้ำ โบลเดอร์ซิตี้ น่าจะอยู่แถวนี้นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ ซิตี้ ถ้าเลี้ยวขวามาตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกแคมโพสอยู่แถวนี้ใช่ไหม ใช่ไหมน่ะ ไม่เห็นตัวเองอีกแล้ว ตัวเองอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห อยู่นู่น ฮันน่า เฮ้ย อาจจะไม่ใช่ แคมโพสน่าจะอยู่ประมาณนี้หรือเปล่า นะครับ โอ้ แม่น้ำอยู่ตรงนี้ แคมโพสน่าจะอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ แถวดำๆนี่แน่เลยนะ ตรงนี้เคียววิว ตรงนี้มีเขาด้วยเหรอครับ แถวนู้นก็น่าจะข้ามไปนู่นก็น่าจะเป็นนอราดนะฮะ อันนี้จะเป็นเคียววิว สมอลวิว ขึ้นไปตรงนั้น เซฟโซนบน อ๋อ มันดูไม่กว้างเลยนะครับ แผนที่เนี่ย ดูไม่กว้างนะเฮ้ยตรงนี้อะไรเอ่ยมีแม่น้ำปะน่ะ ไม่น่าจะใช่หรอกฮะน่าจะเป็นเขตที่เข้าไปไม่ได้ บางทีเราอาจจะเดินไต่เขาตุ๊บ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 ไปนะ <laughs> นะ ไหนดูหน่อยสิ ผมว่ามันก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย การไต่เขาเล่นเนี่ย ไต่เขาไปนะ ตุ๊บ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 อ้อมแมปโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย อาจจะลองฮะ เป็นว่าวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะฮะไว้แค่นี้วันหลังอาจจะไต่เขาไปนู่นเลยฮะ ไต่ไต่ไต่อ้อม <laughs> เป็นนักปีนเขานะครับ มันก็ไม่ค่อยมีหรอกนะเกมปีนเขามีเกมยิงกันใช่ไหม เนี่ยเกมผจญภัย เอาตัวรอดนะฮะเราจะไปปีนเขากันนะโอ้โหแต่ว่าอาหารหมดน้ำตาจะไหลต้องโรยลงไปแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับบายบี
You won't ever see, you won't ever turn around. Forever you'll be just another.